สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คือวันจันทร์ที่ 11 กรกฎาคม พศ 2559 คุณแหม่มจะร้องเพลง พระเจ้ายิ่งใหญ่นะคะ วันนี้ เดี๋ยว มีอะไรจะบอก สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะ อยากจะเล่นไวโอลินนะคะ ก็ไวโอลินจะมี4สายไม่ใช่7สายเหมือนกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นไม่ใช่ สายนี้เรียกว่าสายมี มีหรือ E จะเป็นสายที่เล็กที่สุด มี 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 นี้จะเป็นสายจับเหมือนกีตาร์ก็ได้นะคะ ลา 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 หรือ A นั่นเอง นี่ก็คือสาย เร หรือ D นี่คือสาย G หรือซอนั่นเอง รู้แค่นี้ก่อนนะคะ เบสิก ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มี4สาย มี มี ลา เล ซอ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะวันนี้นะ นี่คือไวโอลิน มี4สาย นี่เขาเรียกว่าโบนะคะ โบ พี่คุณแหม่มจะมาร้องเพลงพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระองค์เจ้าข้า ข้าเฝ้ามองดูด้วยยำเกรง เพราะพระองค์เอง เป็นผู้สร้างจักรวาล เมื่อมองดูดาว เมื่อคราวยินเสียงฟ้าคำราม เห็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์บนท้องฟ้า จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ เมื่อข้าคิดถึง พระเจ้าผู้ไม่ทรงเสียดาย พระบุตรองค์เดียว เสด็จมาเป็นผู้ไถ่ ถูกทรมาน ตรึงไว้บนกางเขนเพื่อข้า ข้าขอบพระคุณ ที่พระองค์ทรงเมตตา จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระคริสต์กลับมา ด้วยเสียงแตรดังก้องเวหา เพื่อมารับข้า กลับไปอยู่ในเมืองฟ้า ข้าจะกราบลง ที่พระบาทาด้วยทอมใจ และสรรเสริญว่า พระเจ้าของข้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ เพลงนี้นะคะคุณแหม่มร้องได้ตั้งแต่อายุ 6-7 ขวบนะเพื่อนๆ มีชาวญี่ปุ่นสองพี่น้อง มาเยี่ยมที่คริสตจักรตัวเล็กๆตัดผมน่ารักนะผมลองทรงเด็กญี่ปุ่นคุณแหม่มก็เล่นกับเพื่อนเนี่ย วิ่งเล่นกันใต้ต้นมะม่วงนะก็สื่อสารกันรู้เรื่องนะเด็กตัวเล็กๆก็คุณแหม่มก็ประทับใจเด็กญี่ปุ่นมากเลยเขาเป็นเด็กที่น่ารักนิสัยดีมาก ก็ร้องเพลงนั้นมา ตั้งแต่อายุ 6-7 ขวบนะคุณแหม่ม ประมาณนั้นนะรู้จักกับพระเยซูคริสต์มาก็ติดตามมาตลอด จนถึงอายุ 44 ปีตอนนี้ <laughs> ก็พระเจ้าก็ปกป้องคุ้มครองให้ได้รับความปลอดภัยจริงๆในชีวิตถึงแม้ว่าชีวิตน่ะจะล้มลุกคลุกคลานนะเพราะว่า คุณแหม่มแต่งงานกับสามีคนไทยในปี 1996 นะ แล้วก็มีตั้งครรภ์6 สัปดาห์ แต่บังเอิญคุณแหม่มนะไปดื่มยาสตรีเป็นภาคตาพญานาคแล้วก็เป็นประจำเดือนมาเฉยๆนะก็เหมือนวันนี้ก็เป็นประจำเดือนวันแรกก็เลือดก็ไหลออกมาแรงอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นอย่างนั้น ก็เสียใจนะที่เสียลูกไปแต่ไม่รู้ว่าเขาอ่ะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ว่าพ่อเขานะสูง189นะเป็นคนอุดรเป็นคนจีน โคราชเนี่ยที่ย้ายไป อยู่อุดรก็เป็น คนจีนที่ว่าทำไร่ทำนาอะไรเงี้ยนะที่โคราช ก็เสียใจกับสามีคนไทยคนนี้เพราะว่าเราแต่งงานด้วยเนี่ยเป็นคนแรกเป็น สามีคนแรกที่เราจดทะเบียนแต่งงานแล้วก็จะรักคนเดียวแล้วก็มีคนเดียวที่หล่อที่สุดในประเทศไทยก็ ไม่เคยมองเห็นผู้ชายไทยคนไหนหล่อเท่าเขาอะไรเงี้ยนะแต่พอเรา พอดีมีปัญหากันนะที่กรุงเทพอ่ะ เขาจะเอามีดทำครัวมาแทงคุณแหม่มนะคุณแหม่มก็เลยตัดสินใจหย่ากับเขาเพราะว่า ถ้าผู้ชายเขารักเขาคงไม่ทำอย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าคุณแหม่มเห็นเขาที่ทำงานเขามีผู้หญิงน่ะมาเกาะแขนเขาเป็นหลานเจ้าของร้านอะไรเงี้ยที่คุณแหม่มก็อยู่ที่นั่นเขาก็ทำแบบไม่ได้เกรงใจอะไรเงี้ยก็ทำ แล้วพอถามเขาเขาก็ไม่ชอบพอทำเขาให้อารมณ์เสียก็ทำให้ทะเลาะกันอะไรเงี้ย คุณแหม่มก็ใช้เวลามากกว่า10 ปีนะเพื่อนๆกว่าจะลืมเขา ถามว่ายังรักอยู่ไหมรักนะ แต่ว่าสมองมันบอกว่าโอ้ไม่ได้หรอกเพราะว่าผู้ชายคนนี้ไว้ใจไม่ได้แล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาไม่ต้องไปค้นหาเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ได้รักเราเขาไม่ได้ซื่อสัตย์อะไรเงี้ย ก็อย่างนั้นแหละเรื่องที่เล่ามาชีวิตก็ ตั้งแต่เป็นเด็กมาก็คบเด็ก มีเพื่อนชาวญี่ปุ่นนั่นแหละ แล้วก็โตมา ก็ไม่ได้คบผู้ชายอื่นเพราะว่า เรายังเรียนหนังสืออยู่นะเราก็คุยได้แต่ว่าเราไม่ได้เป็นแฟนเป็นอะไรก็มีหลายคนมาชอบมาจีบอะไรเงี้ยชวนไปนั่งรถยนต์ก็มี หนุ่ม เวียดนามเชื้อสายจีนนะ รวยจะมาชวนไปนั่งขับรถเที่ยวคุณแหม่มวิ่งซ้อมวิ่ง ตอนเวลาเย็นนะที่หนองประจักษ์นะวันละ2 รอบหนองประจักษ์นะคะ คิดดูเอาว่า2 รอบนี้มันจะเหนื่อยไหม คุณแหม่มก็นั่งชิงช้า พักผ่อนหลังจาก วิ่งเสร็จเขาก็ขับรถมาจอดแล้วก็นั่งยืน เดินเข้ามาคุยมาชวนเราไปนั่งรถแต่ว่าคุณแหม่มก็ได้คุยนิดหน่อยรู้นิดหน่อยก็ตามไปดูบ้านเขาตามบ้านเลขที่ที่เขาบอกตามอะไรก็เขาก็มีจริงอ่ะมีบ้าน หลังใหญ่โตแล้วก็มีรถจอดอยู่หลายคันแต่คุณแหม่มก็ไม่ได้ติดใจอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเขาดูดบุหรี่ <laughs> เราไม่ชอบคนที่ดูดบุหรี่นะที่จะมาเป็นแฟนไม่เอาไม่ชอบคนเจ้าชู้คนดูดบุหรี่คน เล่นการพนันอะไรเงี้ยเอาคุณแหม่มไม่ชอบผู้ชายอย่างนั้นนะชอบผู้ชายซื่อสัตย์แล้วก็รักเดียวใจเดียวอะไรเงี้ยไม่โกหก แล้วก็ มีเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษด้วยนะ How Great Thou Art. Great is the Lord and greatly to be praised, to be praised. ภาษาอังกฤษเนี่ย praise, praise, to be praised ก็สรรเสริญนั่นแหละที่ว่าคำที่ว่า praise น่ะนะที่สรรเสริญนั่นแหละสรรเสริญนั่นแหละแต่คุณแหม่มก็ภาษาอังกฤษก็ยังไม่ค่อยจะเก่งมากมากอะไรเงี้ย Psalm 48 Psalm chapter 48 verse 1 Oh Lord my God, when I in awesome wonder consider all the world thy hand hath made, I see the star, I hear to rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sing my soul, <clears throat> then sing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. When to the wood and forest great I wander, and hear the birds sing with thee in the tree. When I look down from lofty mountain grandeur, and hear the brook and feel the golden breeze, then sing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God hath Son not sparing, sent him to die, I scarce can take it in. That on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin.